สวัสดีครับทุกคนพบกับผม KENGVER ชุดที่ผมกำลังสวมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะ Ironclad หรือว่าชุดซามูไรที่เพิ่งเข้าเกมนั่นเองแหละครับทุกคน แล้วการมาของ skin ในครั้งนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าไม่ธรรมดาเพราะในรอบนี้มี skin ปืนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาถึง 4 กระบอก
Oh my god.
กระบอกแรกเนี่ยจะเป็น skin มังกรบุกของ T951 ส่วนมังกรบุกกระบอกที่2เนี่ยเป็น MP5 ครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็น skin มังกรเงาครับทุกคน กระบอกแรกเนี่ยเป็น AKS 74U ส่วนกระบอกที่2เนี่ยเป็นซูโอมี่ครับทุกคน และนอกจาก skin ปืนทั้ง 4 กระบอกนี้แล้วเนี่ยยังมี item ใหม่ๆอีกมากมายเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น skin ของสายโยงบ่า B3 ชุดเกราะ Ironclad ถุงมือและดาบ Obsidian ที่พูดมาเนี่ยยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีอีกเยอะเลยครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการเล่นของซามูไรใน map คลังแสงจะเป็นยังไงเนี่ยไปรับชมกันได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ผมขอแนะนำ แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เติมถูกเติมไวใช้เพียงแค่ UID แถมทางร้านเนี่ยยังลดสูงสุดถึง 30% นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย หากใครที่สนใจสามารถทักไปที่เพจ แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม Line @applemint หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับชำระง่ายได้หลายช่องทางทุกธนาคารรวมไปถึง TrueMoney อีกด้วยแถมทางร้านยังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน แล้วอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับกับร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ เทคนิคและสไตล์การเล่นของผมตอนกดโซโล่เนี่ยก็จะเล่นแบบใจเย็นๆครับทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างรอบนี้เนี่ยผมเกิดที่ด้านหลังของปั๊มน้ำมันแล้วด้านหน้าเนี่ยไม่มีตี้เกิดผมเลยขึ้นมาฟาร์มของด้านบนก่อนฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยค่อยขยับไปจุดต่อไป
Okay.
ฟาร์มที่ปั๊มน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งข้ามมาที่โรงพยาบาลสนามต่อเลยครับทุกคน
Okay.
แล้วเทคนิคที่ผมจะแนะนำสำหรับรอบนี้เนี่ยคือการคาดเดา ผมวิ่งมาเจอศพบอทอยู่ข้างโรงพยาบาลสนามครับทุกคนซึ่งผมก็คาดเดาไว้เลยครับว่าด้านในเนี่ยอาจจะมีศัตรูอยู่ผมเลยวิ่งเช็คดูก่อน ด้านในเนี่ยมีศัตรูอยู่จริงๆด้วยครับทุกคน ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คาดเดาและวิ่งเข้าไปเลยเนี่ยตายแน่นอนครับทุกคนสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยสามารถลองนำไปปรับใช้กันดูได้ครับอาจจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย น้ำหนักเนี่ยล่อไป 73 กิโลแล้วครับทุกคน ผมเลยตัดสินใจที่จะถอนกำลังก่อนครับ แล้วค่อยเริ่มเกมใหม่
Okay.
โดยผมเนี่ยจะนำกระเป๋ากับปืนไปวางไว้ที่จุดถอนกำลังก่อนครับทุกคน สับสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ยค่อยกลับมาเก็บ สำหรับรอบนี้เนี่ยมีอยู่2เทคนิคครับทุกคน เทคนิคแรกเนี่ยคือการดักซุ่ม ตอนนี้ปั๊มน้ำมันที่อยู่ทางฝั่งขวามือของผมมีอยู่2ตี้ครับทุกคน แล้วดูเหมือนว่า2ตี้นี้เนี่ยกำลังบวกกันอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดักซุ่มอยู่แถวนี้ก่อน แล้วรอจังหวะที่พวกเขากำลังวิ่งข้ามมา
Okay.
ตอนนี้มีคนกำลังวิ่งข้ามมาแล้วล่ะครับทุกคน ทางฝั่งขวาเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่2เนี่ยยังน็อกอยู่ครับทุกคน ส่วนตัวที่3เนี่ยอยู่ด้านในของปั๊มน้ำมัน เรียบร้อยครับทุกคน หมดตี้ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเทคนิคของการดักซุ่ม คนนี้เนี่ยใช้ RPK ครับทุกคน สำหรับเทคนิคที่2เนี่ยเป็นการเก็บของในจุดที่เสี่ยงอันตรายครับทุกคน เพราะไอ้2คนที่ผมยิงไว้ตอนแรกเนี่ยตายอยู่กลางถนนเลย แล้วทางฝั่งของสถานีเรดาร์เนี่ยมีเสียงศัตรูอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าผมออกไปนอนเก็บของแบบชิวๆเนี่ยโดนสอยหัวแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทิ้งของบางส่วนไว้ตรงจุดนี้ก่อน แล้วออกไปเก็บของศัตรู แล้วเอามาวางรวมไว้ตรงจุดนี้ เก็บมาหมดแล้วเนี่ยค่อยมานอนเคลียร์ของตรงนี้ทีเดียวแบบสบายใจ
Okay.
รอบแรกเนี่ยเก็บมาได้แค่ครึ่งเดียวครับทุกคน เดี๋ยววิ่งกลับไปเก็บอีกรอบหนึ่งก็น่าจะครบแล้ว
Okay.
สำหรับเทคนิคนี้เนี่ยดูอย่างเดียวก็พอครับทุกคน ดูแล้วจำแล้วนำไปทิ้ง สำหรับรอบนี้เนี่ยเป็นเทคนิคของการฟังเสียงเท้าครับทุกคน ด้านหน้าของผมตอนนี้เนี่ยมีเสียงเท้าอยู่ และจากเทคนิคการฟังเสียงของผมแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็นคน เกือบตายครับทุกคน แขนหายไป2ขาหายไป1มีเสียงเท้ากำลังวิ่งมาอีกแล้วล่ะครับทุกคน จากเทคนิคการฟังเสียงของผมแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนเขาแน่นอน มีเสียงเท้าวิ่งตามมาติดๆเลยครับทุกคน กะไม่ให้ผมพักกันเลยหรือไง เทคนิคการฟังเสียงของผมจะเห็นผลชัดก็ตอนนี้แหละครับทุกคน จังหวะนี้เนี่ยมีเสียงบอทกำลังเดินมาหาเขา เดี๋ยวปาระเบิดไปสักลูกหนึ่งแล้ววิ่งออกไปเลี้ยวซ้าย ยิงได้ฟรีๆเลยครับทุกคน
Okay.
สำหรับรอบนี้เนี่ยเป็นเทคนิคฉวยโอกาสในการถอนกำลังจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกัน เรียบร้อยครับทุกคน โชคดีครับที่เจอตี้2คนนี้เนี่ยใช้ฟอร์ครับทุกคน ส่วนคนนี้เนี่ยใช้ VSS ครับ
Okay.
จังหวะนี้เนี่ยมีคนสับสวิตช์ถอนกำลังครับทุกคน แถมตอนนี้เนี่ยเราก็อิ่มแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยฉวยโอกาสจังหวะนี้นี่แหละครับ รีบชิ่งไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า รอบนี้เนี่ยผมเกิดที่ปั๊มน้ำมันอีกแล้วล่ะครับทุกคน สไตล์การเล่นก็เหมือนเดิมเลยครับทุกคน ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ กินยาแก้ปวด ฉีดยาแดงยาเขียวให้เรียบร้อยซะก่อน
Okay.
จังหวะนี้เนี่ยล็อกรอไว้ได้เลยครับทุกคน เดี๋ยวเขาต้องวิ่งมาแน่นอน แตกหนึ่งครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน แตกไป2
น้องก็ทำนาประจำ ตัวดำเพราะตรากตรำทำนา
แล้วสำหรับเทคนิคในรอบนี้เนี่ยก็คือเทคนิคการเช็คครับทุกคน ตอนนี้ผมเคลียร์2คนด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ประตูชั้น2ของปั๊มน้ำมันเนี่ยยังปิดอยู่เลย อาจจะเป็นไปได้ครับว่ามีคนดักอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คก่อนที่จะขึ้นไปครับทุกคน
Okay.
ถ้ามั่นใจว่าไม่มีศัตรูเนี่ยก็เข้าไปได้เลยครับทุกคน รอบนี้เนี่ยโชคดีครับที่ไม่มีคนดักอยู่ แต่ถึงมีเนี่ยเราก็ตั้งรับได้ทันครับทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการเช็คไว้ก่อนแล้ว
Okay.